ในเรื่องของรัศดิกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ท่านจะต้องรู้แล้วก็นําไปใช้ในการเตรียมตัวสอบในรอบที่กําลังจะมาถึงนี้นะครับในรายนี้พี่วุฒิและเพื่อนจะนําพาท่านมาทําความเข้าใจใน พระศิกา่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะครับจะมีอยู่2ฉบับฉบับที่1เนี่ยก็คือฉบับปี2546ซึ่งมีทั้งหมดอยู่9หมวดครับแล้วก็ในฉบับที่2ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมในประสฎิการาด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีซึ่งฉบับที่2เนี่ยนะครับก็คือแก้ไขเมื่อปีพศ2562ก็จะมีทั้งหมดอยู่2ฉบับ ทั้งสองฉบับเนี่ยเป็นสองฉบับที่มีสาระสำคัญแล้วก็มีส่วนที่ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบนะครับวิธีการที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ก็คือการเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในรายละเอียดของพระวิกาฉบับนี้แบบละเอียดนะครับแล้วก็ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจใน บทสรุปของประวัติการฉบับนี้แล้วก็ไปทําความเข้าใจด้วยการไปฝึกทําข้อสอบท่านทําด้วยรูปแบบแบบนี้นะครับพี่เพื่อนเชื่อว่าท่านจะเป็นผู้ที่ประสบความสําเร็จในการสอบได้ซึ่งในการเรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่เพื่อนเนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อหาฉบับเต็มแบบนี้ที่เป็นการเป็นเป็นการบรรยายอธิบายให้เข้าใจในส่วนของเนื้อหาทั้งหมดเลยแล้วก็มีสรุปให้เห็นแบบนี้นะครับว่าใน พลาสติกาเรืหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี2 5 4 6และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยสรุปแล้วมีเนื้อหาสาระอย่างไรแล้วก็มีทั้งในรูปแบบของไฟล์ PDF ในรูปแบบของ PowerPoint แล้วก็ในรูปแบบของการทดสอบนี่รูปแบบของไฟล์ PDF แล้วก็แบบทดสอบออนไลน์ซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกแล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดในขณะนี้โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่น ไม่พลาดที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่ออธิบายแบบนี้ครับเริ่มต้นจากรัฐดีกาวาระดักเก์วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพศ2546ในกฎหมายฉบับนี้มีทั้งหมดจุ่หมวดครับในแต่ละหมวดเนี่ยก็จะบอกถึงเรื่องราวที่เป็นหัวข้อของแต่ละหมวดว่าในหัวข้อต่างๆเหล่านี้นะครับให้มีเนื้อหาสาระอย่างไรบ้าง แล้วก็ในแต่ละหมวดนะครับก็จะเป็นการให้รายละเอียดว่าสิ่งที่หน่วยงานของรัฐจะต้องดำเนินการเนี่ยมีประเด็นไหนบ้างอย่างไรเรามาเริ่มต้นทําความเข้าใจในกฎหมายฉบับนี้แบบนี้ครับจากปี2,400แอ2,546กฎหมายฉบับนี้ได้มีผลในการใช้บังคับเนี่ยตั้งแต่ วันที่ถัดจากวันประกาศในราชกิจากจาไดเบกษาเป็นต้นไปประกาศเมื่อวันที่9ตุลาคม2546ถัดจากวันประกาศเนี่ยนะครับก็คือวันที่10ตุลาคม2546เป็นต้นมาครับและกฎหมายฉบับนี้นะครับก็จะไปใช้กับส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นราชการในส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิน่นในเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นนะ แต่ไปดูตอนถ้ายครับว่าไม่รวมถึงองค์กรปกครองสูงนที่นี่้วมาเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นในประเด็นไหนอย่างไรกฎหมายฉบับนี้นะครับใช้รวมไปถึงรัฐวิสาหกิจด้วยนะครับกฎหมายฉบับนี้ครับมีนายยกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ในหมวดที่หนึ่งครับ ที่มีการพูดถึงเรื่องของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีในหมวดที่1ที่เป็นการพูดถึงเรื่องของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยพูดถึงในประเด็นไหนบ้างมาดูครับในหมวดที่1ครับบอกว่าการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนั่นนะครับเป็นการบริหารเพื่อบรรลุเป้าหมาย เป้าหมายที่ต้องการที่จะให้ไปบรรลุนะครับจะมีทั้งหมดอยู่เเป้าหมายครับเเป้าหมายที่วันนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเรามาทำความเข้าใจหเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชนอันนี้คือเป้าหมายที่1น <c oughs> ครับสครับให้เกิดผลสำมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ สม,มีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ 4. <c oughs> ไม่มีขั้นตอนในการปฏริบัติงานที่เกินความจำเป็น 5. มีการปรับปรุงภารกิจของสวัสดิการให้ทันต่อต่อสถานการณ์ แล้วก็ 6. ประชาชนได้รับการอำนวยความสะดวกในการรับการตอบสนองต่อความต้องการและก็ประการที่7ครับก็คือมีการประเมินผลในการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอนี่คือ7เป้าหมายของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีครับเวลาท่านไปทำข้อสอบในห้องสอบครับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตะแน่งรองปดเหลัยนะครับจุดนี้ ข้อสอบไม่ถามว่าในเรื่องของการบริหารกิจาการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยนะครับมีเป้าหมายในการบริหารกิจาการบ้านเมืองที่ดีข้อที่หนึ่งเนี่ยว่าอย่างไรเขาถามถึงเป้าหมายในข้อที่หนึ่งนะว่าเป้าหมายในข้อที่หนึ่งเนี่ยว่าอย่างไรเป้าหมายในข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเพื่อเกิดประโยชน์สุขของประชาชน เริ่มต้นแบบนี้ครับว่าคาว่าเกิดประโยชน์สุขของประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรมาดูครับคําว่าเกิดประโยชน์สุขของประชาชนเนี่ยในเป้าหมายของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้ขยายความของคําว่าเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชนเนี่ยว่าการบริหารราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนก็คือการ ปฏิบัติหน้าที่ที่มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความผาสุกและก็ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนความสงบแล้วก็ความปลอดภัยของสังคมรวมไปถึงประโยชน์สูงสุดข,ของประเทศในการเตรียมตัวสอบครับท่านจะต้องมีความเข้าใจครับว่าถ้าไปเจอคำถามว่าไอ้คำว,ว่าประโยชน์สุขของประชาชนเนี่ยคืออะไร คำว่าประโยชน์สุขของประชาชนนะครับจะต้องเป็นการปฏิบัติราชการที่มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความผาสุขและก็ความเป็นอยู่ที่ดีถ้าหลับตานึกภาพตามไปครับว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องบริหารราชการให้ประชาชนเนี่ยนะครับเกิดความผาสุขเกิดความเป็นอยู่ที่ดีมีความสงบปลอดภัย สังคมมีส่วนร่วมไปตลอดจนเกิดประโยชน์สูงสุดของประเทศในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีบอกเอาไว้ว่าการบริหารราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนั้นส่วนราชการเนี่ยจะต้องดําเนินการเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการได้รับบริการจากรัฐคําว่าประชาชนเป็นศูนย์กลาง ที่จะได้รับบริการจากรัฐท่านไปเจอตัวเลือกในห้องสอบและมีคำว่าประชาชนเป็นศูนย์กลางที่จะได้รับบริการจากรัฐเนี่ย<ม>เลือกเลยครับมีกฎหมายหลายฉบับที่เชื่อมให้เห็นครับว่าประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์กลางในการได้รับบริการจากหน่วยงานของรัฐและต้องมีแนวทาง ในการบริหารราชการดังต่อไปนี้ครับนี่ครับมาดูครับว่าแนวทางในการบริหารราชการของหน่วยงานของรัฐจะต้องบริหารราชการโดยมีแนวทางอย่างไรเ,เรามาดูกันครับแนวทางในการบริหารราชการของหน่วยงานของรัฐนะครับมาดูครับ1ครับดาเนินการภารกิจ ของรัฐแล้วก็สวัสดิการเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ตามมาตรา7มาตราเจคือเป้าหมายของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและต้องสอดคล้องกับนโยบายแห่งรัฐแล้วก็นโยบายของรัฐตรีที่ถแถลงต่อรัฐสภาอันนี้คือสิ่งที่รัฐจะต้องทำประกาศที่หนึ่งประการที่สองครับ ปฏิบัติภารกิจของสวัสดิการต้องเป็นไปโดยความซื่อสัตย์สุจริตสามารถตรวจสอบได้และมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนทั้งในประเทศและก็ในท้องถิน่นประการที่3ครับก่อนเริ่มดำเนินการเนี่ยสวัสดิการต้องจัดให้มีการศึกษาวิเคราะห์ผลดีผลเสียให้ครบทุกด้านกำหนดขั้นตอนในการดำเนินการที่โปร่งใส มีกลไกในการตรวจสอบการทำงานในแต่ละขั้นตอนในกรณีที่ภารกิจใดจะมีผลกระทบต่อประชาชนเนี่ยส่วนราชการจะต้องดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนหรือชี้แจงทําความเข้าใจเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงประโยชน์ที่ส่วนรวมจะได้รับในภารกิจนั้นประการที่4ครับ ให้เป็นหน้าที่ของข้าราชการที่จะต้องคอยรับฟังความคิดเห็นความพึงพอใจของสังคมโดยรวมแล้วก็ประชาชนผู้รับบริการเพื่อปรับปรุงหรือว่าเสนอแนะต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อให้มีการปรับปรุงวิธีการในการ,รบริหารการให้เกิดความเหมาะสมประการที่5ครับในกรณีที่เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคในการดำเนินการให้สวนราิการดำเนินการแก้ไขปัญหาแล้วก็อุปสรรคนั้นโดยเร็ว ในกรณีที่ปัญหาหรืออุปสรรคนั้นเกิดจากสวนริการอื่นหรือระเบียบข้อบังคับที่ออกโดยโสบริการอื่นเนี่ยก็ให้สบริการแจ้งให้สบริการที่เกี่ยวข้องทราบเพื่อดําเนินการแก้ไขโดยเร็วต่อไปและก็แจ้งให้กร,รพรทราบนะครับการดาเนินการตรงนี้นะครับให้ราชการกําหนดวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมกับภารกิจในแต่ละเรื่องทางนี้ครับกรพรเนี่ย กำหนดแนวทางดำเนินการทั่วไปให้สวัสดิการปฏิบัติเป็นไปตามมาตรานี้ก็ได้นี่กพรก็จะเป็นผู้ที่พี่เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ในหมวดที่3จะเป็นการพูดถึงการบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสำฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐคำว่าเกิดผลสำฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐคืออะไรคำว่าเกิดผลสำฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐนะครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่2นะหมวดที่3เนี่ยเป็นเป้าหมายที่2ก็คือการบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสำเร็จผลสำเร็จคือผลสําเร็จต่อภารกิจก็คือให้เกิดผลสําเร็จในภารกิจของรัฐเราทําความเข้าใจเอาความรู้สึกมาใส่นะครับว่าในเป้าหมายที่1เนี่ยเป็นการทําเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางในการรับบริการจากหน่วยงานของรัฐ ทำอย่างไรก็ได้ที่ให้ประชาชนนั้นมีความผาสุกสังคมสงบสุขเกิดการมีส่วนร่วมพอเป้าหมายที่สอบอกว่าสิ่งที่คุณตั้งไว้ในในเป้าหมายแรกเนี่ยจะต้องบริหารราชการเพื่อให้ไปบรรลุตามเป้าหมายคือให้เกิดผลสำเร็จต่อภารกิจของรัฐทำยังไงในมาตราเก้าบอกว่าการบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสำเร็จต่อภารกิจของรัฐเนี่ย ให้ส s เ h ร l ิการปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ 1. ก่อนจะดการแินภารกิจใดส s c ดร l ิการจะต้องมีแผนปฏิบัติราชการเอาไว้เป็นการล่วงหน้าไม่ใช่การคิดเร็วทําเร็วคิดเดี๋ยวนี้ทําเดี๋ยวนี้ละจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าปัจจุบันนะครับเรามีแผนยุทธศาสตร์ชาติ20ปีที่เริ่มใช้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2561 แล้วก็จะใช้ไปจนถึงปีพุทธศักราช2580ยาวเลยนะ20ปีเป็นแผนระดับที่1ของประเทศจากนั้นนะครับเราก็มีแผนที่แผนที่เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนให้ยุทธศาสตร์ชาติไปบรรลุตามเป้าหมายก็มีแผนที่เราเรียกว่าแผน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติประการต่อมาครับอย่างท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นก็จะมีแผนพัฒนาท้องถิน่นนี่ก็เป็นยุทธีการที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่สองว่าจะต้องบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ซึ่งก่อนจะดำเนินการตามภารกิจใดต้องมีแผนนอกจากมีแผนแล้วนะครับการดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการของสวนราชการต้องมีรายละเอียดของขั้นตอนในเวลาและก็งบประมาณที่ต้องใช้ในการดำเนินการในแต่ละขั้นตอนตามเป้าหมายของภารกิจผลสำเร็จของภารกิจและก็ตัวชี้วัดความสำเร็จของภารกิจประการที่3สวมนราชการต้องจัดให้มีการติดตามการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ตามแผนปฏิบัติราชการแล้วก็หลักเกณฑ์วิธีการที่สวัสดิการกำหนดขึ้นซึ่งต้องสอดคล้องกับมาตรฐานที่กพร,รกำหนดประการที่4ครับแต่กรณีที่การปฏิบัติภารากิจหรือการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติราชการ <c oughs> เกิดผลกระทบต่อประชาชนแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของส่วนราชการ ที่จะต้องดำเนินการแก้ไขหรือบรรเทาความเดืดอดร้อนหรือบรรเทาผลกระทบนั้นหรือเปลี่ยนแผนในการปริัตรราชการประการที่10ครับมาตรา10บอกว่าในกรณีที่ภารกิจใด,ดมีความเกี่ยวข้องกันหลายสวรราิการเนี่ยต้องให้เกิดการบูรณาการ ในการทํางานร่วมกันไม่ใช่ต่างคนต่างทำและจะต,ต้องให้เกิดการบรูรณาการในการทํางานร่วมกันมาดูคําว่าเกิดการบรูรณาการนะครับให้ส่วนราการนะครับมีหน้าที่ที่ต้องสนับสนุนผู้ว่าการจังหวัดหรือหัวหน้าคณะผู้แทนในต่างประเทศ เพื่อให้การบริหารราชการแบบบบรารในจังหวัดหรือในต่างประเทศและแต่กรณีนะครับสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายได้ครบถ้วนตามความจําเป็นและก็การบริหารราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพมาตรา11ครับส่วนราชการมีหน้าที่พัฒนาความรู้ในส่วนราชการเพื่อให้มีลักษณะขององค์การแห่งการเรียนรู้อย่างสม,ม่ำเสมอ ต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสารและก็สามารถที่จะประมวลผลความรู้ในด้านต่างๆเพื่อนํามาประยุกต์ใช้ในการปฏริบัติราชการได้อย่างถูกต้องรวดเร็วเหมาะสมกับสถานการณ์ต้องมีการเรียนรู้จุดตอนเวลามาตรา12บอครับบอกว่าเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติราชการให้เกิดผลสำฤทธิ์กอพรเนี่ยนะครับอาจเสนอต่อคอรมอคอรมอคือคณะมนตรีเพื่อ กำหนดมาตรการในการกํากับการปฏิบัติราชการโดยวิธีการจัดทําข้อตกลงเป็นลายละอักษรหรือโดยวิธีอื่นเพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการส่วนมาตรา13ครับมาตรา13ในฉบับป,ปี2,546เนี่ยถูกยกเลิกทั้งหมดเลย ดูจากไหนนี่คือฉบับที่สองครับแก้ไขเพิ่มเติมเ,ม,เมื่อปี2562ในมาตรา3ครับบอกว่าไอ้มาตรา13ของฉบับปี2546เนี่ยยกเลิกนะมาตรา14ยกเลิกนะมาตรา15ยกเลิกนะแล้วไม่ต้องมีอะไรมาแทนครับยกเลิกคือยกเลิกไปเลยทีนี้มาดูครับเวลาให้ไปทำข้อสอบเนี่ย ข้อสอบอาจจะเอาคําว่าแผนบริหารราชการแผ่นดินไปเป็นตัวเลือกในห้องสอบแต่ขอให้เข้าใจครับว่าคําว่าแผนบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับถูกยกเลิกไปแล้วเมื่อปี62ยกเลิกโดยพระราชการไว้หลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเวลาไปทําข้อสอบไปเจอช้อยไปเจอตัวเลือกที่หลอกโดยเอาความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ แผนบริหารราชการแผ่นดินไปเป็นตัวเลือกในห้องสอบเพื่อจะหลอกท่านบั่จัยได้เลยครับว่าปี62เนี่ยยกเลิกแผนนี้ไปแล้วเพราะอะไรจึงยกเลิกเพราะเรามีคือคือคำว่าคําว่าแผนบริหารราชการแผ่นดินนี่บอกว่าในามาตรา13บบอกให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยจัดให้มีแผนบริหารการแผ่นดินตลอดเวลาของการบริหารราชการของคณะรัฐมนตรีนั่นก็หมายความว่าเมื่อมีการเลือกตั้งเมื่อมีรัฐมนตรีเมื่อมีคณะรัฐมนตรี เข้ามาบริหารราชการคณ,ณะรัฐมนตรีก็จะมากําหนดให้มีแผนบริหารราชการแผนดินเป็นเครื่องมือในการบริหารราชการของคณะรัฐมนตรีแต่เอาละจากปี6 2สองไปเนี่ยปี6 1หนึ่งเกิดยุทธศาสตร์ชาติ20ปีขึ้นมาแล้วซึ่งยุทธศาสตร์ชาติ20ปีเนี่ยก็บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติ20ปีคือปี25 6 1ถึงปี2580 รัฐบาลใดก็ตามรันตรีชุดใดก็ตามที่เข้ามาบริหารราชการเนี่ยจะต้องบริหารราชการภายใต้กรอบของยุทธศาสตร์ชาติ20ปีให้เข้าใจว่าแผนบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยก็หมดความสําคัญหมดความจําเป็นเพราะรันตรีไม่ต้องมากําหนดแผนในการบริหารราชการแผ่นดินใหม่ใครก็ตามพักการเมืองใดก็ตามรัฐบาลครมชุดใดก็ตามเข้ามาบริหารราชการเนี่ย ให้บริหารราชการตามยุทธศาสตร์ชาติโดยมีแผนพระราชเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นเครื่องมือในการบริหารราชการจากนั้นครับแผนบริหารราชการแผ่นดินก็ถูกยกเลิกเมื่อปี6 2ครับทาความเข้าใจให้ดีนะแผนบริหารราชการแผ่นดินนีที่ยกเลิกระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินไม่ยกเลิกนะครับในตัวของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารการแผ่นดินปี2534แก้ไขเพิ่มเติม นั้นคนละเรื่องกันกับแผนบริหารในการแผ่นดินพันธีฟังอยู่อาจจะ้ตกลงบริหารในการแผ่นดินอะไรคือใช้อยู่อะไรคือยกเลิกนึกถึงพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินพระราชบัญญัตินั้นเนี่ยคือกําหนดการบริหารราการแผ่นดินที่แบ่งการบริหารราชการแผ่นดินออกเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นแต่แผนบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นแผนที่คอรมอหรือว่าคณะมนตรีที่เคย ใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารราชการเมื่อได้เป็นคาณาหลวงีกิจการนี้นะครับปีหกสองเนี่ยยกเลิกครับยกเลิกแบบพ้นหวนเลยนะยกเลิกอะไรไม่มีอะไรอะไรอวัาอะไรเลยยกเลิกไม่ต้องมีละแผนบริหารราชการแผ่นดินนะครับไม่ต้องจัดทําแผนบริหารราชการแผ่นดินละไม่ต้องบอกว่าเป็นกี่ปีสีป่ปีคือเดิมทีเขาเจตนาเขาสี่ปีเท่ากับวาระของของข้าหลวี ไม่ต้องละไม่ต้องมีขั้นตอนในการประกาศใช้ละเพราะยกเลิกละความรู้ดีๆเหล่านี้นะครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ไปกับพี่วุฒิเพื่อนได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับท่านที่กําลังจะเตรียมตัวสอบในตําแหน่งรองประหลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นรองประหลัดของอบตอของเทศบาลข,ของอบจอของเมืองพัทยาเจอเพื่อนๆ ที่กาลังเตรียมตัวสอบ็นตำแหน่งรองประลัดด้วยกันสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มหลายนี้นะครับหลากหลายเรื่องราวครับที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตําแหน่งรองประลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้พี่วุฒิแบบเพื่อนบอกกล่าวเล่าให้ท่านฟังในกลุ่มหลายนี้นะครับสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อน,นเข้าไปในกลุ่มหลายนี้ได้นะครับท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิ เพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์อิสระของผู้เรียนครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ท่านสามารถที่จะรับชมสดแบบนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะชมย้อนหลังได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้อิสระของผู้เรียนครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์และพกับผมพี่วุฒิและเพื่อนอย่างต่อเนื่องเมื่อกดติดตามช่องนี้เอาไว้ไรนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ